สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรกับรายการต้นไม้สายมูนะคะ เราเคยนำเสนอเรื่องของ ว่านพญากาเผือกหรือบอนกระดาษด่างไปหนึ่งครั้งแล้ว แต่พอดีเราเจอข้อมูลจากหนังสือว่านอีกเล่มหนึ่งนะคะ เราก็เลยอยากจะนำเสนอเพิ่มเติมเพื่อเป็นความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับว่านตัวนี้ที่มากขึ้นนะคะ ในหนังสือว่านเล่มนี้ระบุเอาไว้ว่า ต้นว่านพญากาเผือกลักษณะหัวต้นและใบคล้ายกับต้นบอน หรือเป็นบอนอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าบอนกระดาษ นะคะ ใบแผ่กว้าง มีตะโพก และเอวใบ ที่พื้นใบสีเขียวแก่สลับเส้น และกระดูกกลางใบที่สีเขียวอ่อน กระดูกกลางใบนะคะ กับเส้นใบมีสีเขียวอ่อน แต่พื้นใบมีสีเขียวแก่ ต้นลายเขียวอ่อนกับขาวเทานะคะ คุณประโยชน์เป็นว่านทางโชคลาภและป้องกันภยันตรายโดยเฉพาะ หรือจะปลูกใส่กระถางสวยๆตั้งไว้ที่ชานบ้านเป็นไม้ประดับก็ได้ แต่โดยความหมายแล้วเพื่อเรียกโชคลาภให้มาสู่บ้านหรือร้านค้า และป้องกันภยันตราย นานาประการ หมั่นภาวนาด้วยคาถา อะสังวิสุโลปุสะพะกะสังวิตาปุกะยะปะนะโมพุทธายะมะอะอุอรหัง ป้องกันอันตรายทั้งมวลได้ดีนัก กับอีกบทหนึ่ง จิตติจิตตัง จิตติพันธนัง ปิยังมะมะ อาคัจฉาหิ ใครที่ไม่เคยรักก็รัก ใครเกลียดกลับมาเมตตาพาโชคลาภมาให้ นี่ก็เป็นกลเม็ดเคล็ดลับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการบูชาหรือคาถาภาวนาสำหรับว่านตัวนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าแต่ละต้นเนี่ย บางต้นน่ะใบเขาอาจจะเป็นลายเพียงเล็กน้อย แต่อีกใบหนึ่งก็จะเป็นลายที่มากขึ้น เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ขอแต่ให้เขาเริ่มมีลายบ้าง เราก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นลายใบที่สวยงามหรือมีความขาวด่างที่มากๆ อันนี้ต้นเดียวกันนะ อันนี้มาดูอีกต้นหนึ่ง ใบนี้ลายนิดเดียวนะคะ อีกใบหนึ่งก็มีลายอยู่บ้างพอได้เห็น แต่พอมาใบนี้ เกือบฮาฟเลยนะคะ ใบด่างเกือบครึ่งเลย ขาดอยู่อีกนิดเดียว และลูกน้อยของเขา ก็เป็นฮาฟเลยนะคะ ครึ่งใบแบบนี้ คนเล่นว่านหรือเล่นบอนเล่นไม้ด่าง เขาจะเรียกว่าเป็นฮาฟนะคะ คือครึ่ง ต้นนี้ล่ะ อันนี้แหว่งไปแล้ว ก็มีทั้งด่างไม่มาก ด่างกลาง และอันนี้เกือบฟูลเลยนะคะ ด่างเกือบหมดใบเลย เพราะฉะนั้นความสนุกของการเล่นไม้ตัวนี้ก็คือ การลุ้นว่าใบตอบต่อไปของเขาเนี่ยจะออกมาด่างมากด่างน้อย แล้วถ้าเราเห็นด่างน้อยนะคะ ด่างแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ย เราก็อย่าไปคิดว่าไม้ตัวนี้ไม่ด่างมากนะคะ ใบถัดๆไปของเขาอ่ะอาจจะด่างมากก็ได้ ก็ค่อยเล่นค่อยหาค่อยเก็บสะสมตามกำลังทรัพย์ไปนะคะ แต่บอกได้เลยว่าไม้ตัวนี้น่าเก็บ เป็นไม้ประดับก็สวยงาม เป็นว่านมงคลก็ดีเยี่ยม ยิ่งบวกไปกับคาถา รับรองได้ว่าปังๆแน่นอนค่ะ วรากรสมุนไพรก็ขอนำเสนอเรื่อง ว่านพญากาศัก ว่านบารมี เมตตามหานิยม กลับร้ายกลายเป็นดี ป้องกันอันตราย ภยันตรายทั้งหลาย ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตาม ความรู้เรื่องเกี่ยวกับว่านจากตำราในโอกาสต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ